เสียพลังงานชีวิตหนูสิไปเล่นกับโบเอกับติ๊กอยู่ โอ้ยหนูอยากเกิดมารวยกว่านี้ต้นทุนชีวิตน้อยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ อุ้ยแม่ มันก็ได้แค่สี่สิบห้าสิบบาทหนึ่งหนูเติมน้ำมันไปวิไลนี่ก็เบิดแหละ
สิไปไสล่ะลูกกิ๊บ
สิไปหาติ๊กกับโบเอ แล้วแม่เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
ตัดอันผ้าเช็ดตำผ้าเช็ดเท้า
แม่มาตัดมาเฮ็ดอยู่แบบนี้ มันได้ผลละจักบาทนี่
ผืนละสิบบาทคันพ่อค้ามารับพ่อค้านี่ใจดีเนี่ยเขาก็ให้สิบสองบาท
จักสิมาตัดจักสิเอาไปตำแล้วก็มาจูดนี่อีก แต่ละมื้อนี่แม่เฮ็ดได้จักผืน
ก็บ่ได้หลายแล้วได้สี่ห้าผืนก็เฮ็ดไปสันติบ่มีงาน
อุ้ยแม่ มันก็ได้แค่สี่สิบห้าสิบบาทหนึ่งหนูเติมน้ำมันไปวิไลนี่ก็เบิดแหละ
ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะลูกเอ้ยมื้อนี้ลำบากก็อย่าคิดว่าลำบากคนอื่นเขาลำบากกว่าเราก็มีหลาย ข้างหน้าเราก็คงสิสบาย นี่มาตัดผ้าซอยแม่นี่ดีกว่าไปหาแล่นเล่น
บ่ดอกแม่ ผืนละสิบบาทหนึ่งซ้ำสิเฮ็ดแล้วแต่ละผืน เสียพลังงานชีวิตหนูสิไปเล่นกับโบเอกับติ๊กอยู่ โอ้ยหนูอยากเกิดมารวยกว่านี้ต้นทุนชีวิตน้อยเฮ็ดหยังก็บ่ได้
ชีวิตบ่มีต้นทุนบ่เป็นตาย้านดอกลูก ชีวิตที่บ่มีความพยายามล่ะมันเป็นตาย้านกว่าสิทำให้การงานบ่สำเร็จ ตอนนี้ลูกมีแล้วบ่ความพยายามสิทำให้มันดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
เอามานี่แม่ หนูสิซอยหนูไปเล่นกับสกอยโอเอกับสกอยติ๊กแหละ
เด็กแว้น เด็กแว้น มา
หนูสิเก็บเงินมื้อละสิบบาทแบบนี้แหละ แล้วหนูสิไปซื้องัวมาเลี้ยง
ดึง
บ่มีดอกรถคันบักใหญ่
ในทางตันจะมีทางออกเสมอ ถ้ามัวจมอยู่กับความทุกข์จะไม่มีทางมองเห็นโอกาส โอกาสจะอยู่กับคนที่พร้อมเสมอ
ให้น้องมาเฮ็ดนำกัน
I love you.
เป็นผู้บ่าวบ้านๆแต่งตัวบ่ดี.